เราต้องใช้เงินทุกวันเพราะลูกต้องไปโรงเรียน2 คนตอนนั้นมี2 คนอยู่ก็เลยมาขับวินเนี่ย
ทายสิ ใครเอ่ย นี่ห่มผ้าไว้ มันนอนอยู่ที่ขา กลมบล็อก
แล้วพอมาขี่มอเตอร์ไซค์นี่รายได้ดีกว่าทำงาน
แอบดู
ดีกว่าครับต้องอดทนนะครับอดทนจริงถึงจะได้ต้องเฝ้าทั้งวันอะไรเงี้ยทำเยอะก็ได้เยอะแล้วแต่ความขยันของเรา
นอนเป็นก้อนเลย นอนที่นอนไหมลูก หางเงเอง
รู้หรือไม่ว่านอกจากประเทศไทยที่มีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วในต่างประเทศก็ยังมีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ
หลับปุ๋ย นอนขาหมามี ชอบจังเลยขาเนี่ย
ซึ่งเรียกว่า motorbike taxi ในประเทศจีนมีการใช้
เอ้ย
motorbike taxi อยู่ทั่วประเทศเลยทีเดียว
นอนได้แล้ว
ในประเทศอังกฤษนั้น
โอ้
motorbike taxi จะมีอุปกรณ์สื่อสารที่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารสามารถติดต่อกันได้
นอนหนุนขามีฮะ นอนกลมไหมลูก
ส่วนที่ประเทศบราซิล เสื้อวินนั้นมีมือจับสำหรับผู้โดยสารด้วยนะครับ
นอนขามีทำไมเล่า
และในประเทศไนจีเรียมี
วัน
motorbike taxi มากกว่า 3 ล้านคันเลยทีเดียวครับ
หลับนะ ซุกหน้าหนี อ้วนเอ้ย อ้วนนอนมาลูกมา ไหน เออ โอ้ sorry sorry
พี่นงเป็นคนจังหวัดอะไรนะครับ
ลำปางค่ะ
เกิดที่ลำปางเลย
เกิดที่ลำปาง
อยากให้พี่นงเล่าถึงชีวิตของตัวเองจนกระทั่งมาเริ่มทำงานขับมอเตอร์ไซค์อะครับ
ตอนแรกเลยนะ
ครับ
ตอนแรกก็อยู่บ้านที่บ้านจนมีพี่น้อง6 คนพี่สาวก็พามาอยู่ด้วยกับป้าตอนนั้นอายุจบป.7
อ่ะนอนนอนนอน
ใหม่ๆอ่ะอายุประมาณ17 18อะไรเงี้ยนะประมาณนี้ ก็เข้ามาทำงานทุกอย่าง